โอเคตอนนี้อ่านละ หวังว่าจะหวังว่าไอ Deck นี้มันจะชนะblangdmireนะ
อืม
โอเคดีแล้วไม่เปลี่ยน
เน่า เน่าอยู่แต่ก็ต้องเล่นโอเค
หัวก้อย
มาอ่ะ หัวดิ
อ่ารู้ไหมว่าถ้าเกิดใครได้เริ่มก่อนอ่ะแม่งมีสิทธิ์ชนะไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย
เอ่อไม่รู้
ก้อยกูเริ่มก่อน
มา เปิดเริ่มไม่เอา เปิดเริ่มพี่
อืม ไลท์
อ้าวมาจริงด้วย
จีเวลคอ
จะ
จบเทิร์น
อีเซนดอ อืม ได้เป็นโฮโลแรปเตอร์ ที่ ที่เพิ่มสาม อืม เริ่มหลังจวนหนึ่ง ตีแม่ม
ไม่กัน
เบอร์โรก
ได้ไปเช็ค ไลท์ โดดมา
มาแล้ว จีเวลคอ
ตี vanguard มีเทค
จีเวลนี้ถ้าแอทแทกคิดได้โซชาร์จ
อือฮึ
ได้เดียวเทคจากที่สามจั่ว
ไม่มี trigger
ก็
แต่ได้ของดี
เป็นสาม
ตีแวน
แบบเป็นยาคาโซ
จบเทิร์น
แบนดอ เอาอะไรลงเล่นดีนะ ไลท์ วีเซแฟงเทคของฮอลโลแรปเตอร์ เปิดสามใบ ออกเกตหนึ่งออกเกตเฟกเข้าโซ ที่เหลือเรียงเข้าออน Deck เอาเข้า หัว สาม ใบใบหนึ่งใต้ Deck ได้จั่ว
ทำไมต่อเพื่อนเหรอไม่กัน
เอเซนแฟงตีอ่ะตีละ
ไม่กัน
แต่ไรเช็คคือคิดคอติเกอร์เอาไปไอโด
ก็เทิร์นจัวไลท์มังกรผลึกมารโดราจิเวล
ราจิเวล
เทคต้องรับทำงานโซชาร์จหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดเกรดต่างกันสี่ใบจัวก็จะว่าหนึ่งเทคไดจิเวลโซชาร์จสองถ้าเกิดได้เกรดต่างกันจั่ว
คลีออ ได้แต่นี่เกี่ยวโจอีกหนึ่ง
อืมฮึพอเขาเขาจะบ้านหนึ่งเปิดเจ็ดอ่าไดจิเวลเกรดสี่แล้วโชว์ซะแล้วก็จั่วปะ
อ่า อ่าเกมที่เดียวมันได้คือว่าคนอยู่ในแอสเฟอร์ Deck ที่ยืนดิสนอนถ้าเกิดไม่ได้โชว์ไออะไรไม่ได้โชว์การ์ดเกรดสี่ for your hand อะไรที่ you not deliver a card show up one card one เกรดสี่ card from your hand ดิโชว์ถ้าเกิดโชว์จากมือเอาเกรดสี่เอาเกรด vanguard วิดาจิเวลจะได้จั่วอ่าคือถ้าเกิดอ่าถ้ามันยืนเป็นดาจิเวลถึงจะได้จั่วเพิ่มต้องต้องยืนเป็นไอ้ดาจิอะไรเกรดสี่เอาเกรดเต็ดดาจิเวลก็คือต้องก็คือต้องยืนเกรดสี่ถึงจะได้จั่วเพิ่มอันนั้นแค่
อือฮึ
search
โอเคโอเค
ก็คือไม่ได้จั่วเพิ่ม
เอ๊ะเจอเสียเจอเสียกิ้วกูจะ
เอาไปโตหา
เออตีปั๊มมือก่อนตี vanguard
อ่ะ
ไม่กดเทค
ไปกดเทคด้วยเอาโนกาดีไม่ได้บวกคีย์อ่ะโอ้ยแซนดอกอืมกรณีอย่างนี้ เล่นไอ้นั่นได้ ได้ ไร อ่าเปิดสามใบเจเนอเกตเตะยัดเข้ามากกว่าสองตีจั่ว
อือฮึ
ได้สองตีจั่วหนึ่ง คอเวลโรดากอนเทคเวลโรชาร์จหนึ่ง ถ้าชาร์จหนึ่งเสร็จปั๊บ ไม่ดิ เดออเรียเธอโอเคดูนี่เดี๋ยวไปเด็ก ออเทอร์แดง โอเคลงมาโซชาร์จหนึ่งแล้วก็เขาหนึ่ง สองต่ำกว่าใบหนึ่งคอลงเรียถ้าเกิดแวนไม่ใช่ติด blangdmire ก็ค่อยเอาเขาเรียโซไปแต่ตอนนี้แวนติด blangdmire แล้ว คอออคิมิส จากนั้นคอซามุ
อือฮึ
ซามุแวนเป็นอา blangdmire เขา เปิดท็อปสาม เอากี่ใบก็ได้ยัดเข้าโซถ้าเอา แล้วก็เอากับเข้า Deck แล้วก็สับ Deck ถ้าเกิดเอาเข้าหนึ่งใบมากกว่าได้จั่ว ครับ อ่ะ Deck จั่วหนึ่ง กด อืม โอเค ลาแบท เอาซามุกตี vanguard จ่ายที่สาม บนที่ ของที่
กล้าไป
อ่ะ invoke boost blangdmire ตีอาร์เทคของ invoke ถ้าบูทเกรดสามติด blangdmire บวกห้าพัน บวกห้าพันก่อนแล้วก็
ไม่กัน ไม่กันไม่กันไม่ต้องกดบวก
เจ็ด บวกสอง อ่าแล้วก็เลย
เออเยี่ยมไม่ฟังกูเลย
อ่าแล้วก็เทคของ blangdmire ก่อน
บายไปแล้ว
ไหล ออกไปสี่
อือฮึ
อ่ะตัวมันบวกหมื่นไปแล้วก็เทคอาคิมิสวอร์มเฟดดาวการ์ดเขาหนึ่งหนึ่งสแตนเลียหนึ่งตัวสแตนเลียตัวหนึ่งอ่ะสามแปดไม่กัน
ไม่กัน
วินไดเฟิร์สมีเซคันฮิลเอาส่งให้ซามูกลดหนึ่งแดมอ่ะเวลโดรกอ่าบวกหมื่นต่อโฟดาวบายโซตอนนี้บวกสองตอนนี้บวกหมื่นอ่าเวลโดรกตีสองหมื่น
โชคดีจังนะไอ้เหี้ยนี่มึงเนี่ย
โอเคอ่ะซามูกตีเช็คซามูกอีกรอบเอนเตอร์
พี่ไปได้โชคมึงแบบโชคแบบไหนเยอะแยะวะเนี่ยไลท์ราจิเวอร์อีกนิด
มาแล้วอีกนิส
เอนจีเจเนเรเตอร์บาร์กดบาร์ไม่ได้อีกบาร์ไปเจ็ดเอนจีบาร์เจ็ดจัวคอคอคอเทคไอตัวหลังเทคไอตัวนี้ทำงานโซบาร์หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนโซหนึ่งใบอืมไอหลังบวกสองพันเอาละเพื่อนเอ๋ยมาเข้าเทิร์นเอาการ์ดสองใบในดอกเข้าโซแถวหน้าบวกหมื่นห้าล็อกดากูลตีแวน
สองห้าแปด
ดาจิวอีกนิดโจมตี vanguard ให้ตัวหลัง boost เทคตัวหลังเมื่อ boost counter blast หนึ่งบวกอีกห้าพัน
โอ
แล้วก็จั่วหนึ่ง
เคแล้วบอก
หลังจากนั้นเทคทำงาน
อ่าสี่หนึ่งแล้วก็ยูมิส
stand เออศูนย์
ถึงจะจิวอีกนิดกดไหมล่ะ
กดดิ สาม
ต่อ สาม
สี่
นายสุ
สอง
สอง
หนึ่ง รีไทายถอยหลังทิ้งทั้งหมด
หนึ่ง
แล้วไอตัวข้างล่างปรับเป็นศูนย์
เอ
คริสตัลบวกหนึ่ง
เค
มี triple drive
อ่ะ เพราะนั้นเนาะ บริการ
triple drive มีอะไรอุ่นใจไปกว่าฮิวละ รีแวน
โนกะ บวก
จบเทิร์น
แอนแอนดอ เป็นนั้นไม่หมายโอเคเขาต้องเล่นอย่างนี้ไปก่อน
หืม
ก็เป็นวอชเป็นวอชโซชาร์จเป็นโซชาร์จบวกห้าพัน
นะ อ่ะมึงใส่ มึงใส่เบนพอดมาทำไมวะ
เอ๊ะอย่างที่คิดเลยในที่สุดก็ชัดโจในตัวนั้นด้วย อ่า ออเดอร์ หนึ่ง เสร็จคอหนึ่งตัวจากโซบวกห้าพัน คออินวอลคิมิตบวกห้าพัน เมื่อเห็นโซชาร์จเป็นวอตบวกอีกห้าพัน เสร็จของเวลโดรก อ่ะตัวเองบวกหนึ่ง อ้าวเวลโดรกตี
นะมึงเอามาตีก่อนทำไม อ่าแสดงมาสแตนได้
อ่ะ มิดบูท ตีเช็คคอมแบงค์ใหม่
ไม่ไม่เอานี่ตีก่อนวะเออช่างมันเถอะ
มันบอกว่าอ่าโยเพเนนโอเคแกเลือกสองใบ ไปด้วย
อืมบายไปแล้ว
อ่าแบงค์ใหม่ตอนนี้บวกหกสองหมื่น แล้วก็เทคของเวลโรตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดแปดใบต่อทุกสี่ใบตัวเองบวก อ่ะแล้วก็เทควอล์กอาคิมิส บวกห้าพัน บวกอีกสองพัน เขาหนึ่ง จับลุก แล้วก็ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดแปดใบบวกหมื่นห้า ไอตัวที่ลุก ห้าหมื่นสามไม่กด ดี วาย
แน่นะ
ก็แน่ดิ
ไม่กัน
ไหวไหมล่ะ
เออถ้ามึงเช็คที่สองไป
คิดเดดิเกอร์ ส่งพาให้ซามูคีให้ vanguard เซคันเช็ค
ได้ไหมเช็ค
ซามูตีอาไม่กดเทค สองหมื่น เป็นวอตบูทวิลด็อกตีหกหมื่นสามขอบีจี เอเอนเทอร์
เข้าเทิร์น จัว ไลท์ คอไม่คอลงมา มามามาไม่กดไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่กดไม่กด เอาวะ
โตมีแต่เกรดศูนย์เกรด จะใช้ drajeweled แทนเกรดได้ถึงสองใบก็ตามเถอะ
อ่ากูทำได้นะมึงลืมมึงอ่านเทคดีๆ
กูรู้
มาเข้าไปขึ้นเฟสเอาการ์ดในดรอปสองใบเข้าโซ
อ่ะ แล้วไง
หนึ่ง
เลือกสองใบ
สอง แล้วก็บวกหมื่นห้า
อืม
เอาละ เปิดแม่งเลย ตีบัน
อีสจั่ว นี่นะตัวตรงนี้
รีบๆโดนตัดมือแล้วก็แพ้ไปได้แล้ว
ซามูอินเตอร์เซ็ปต์ไปสามแปด
รีบๆโดนตัดมือแล้วก็แพ้ไปไปไปได้ไรเวน มัน
บวกชิวห้าพัน
ขออีกห้าพัน
สามแปด
drajeweled ตี vanguard เทคทำงาน เอาเอา แฟน
โอเค
สอง
ตีสอง
สี่ ออกไปสิ สี่ หนึ่ง
โอเวอร์ทิกเกอร์
ศูนย์ สาม triple drive
โดนลบไปหมื่นสามอ่ะ
ไอ้เหี้ยเน่าบอร์ดเลย เน่าสนิทเลย ตีแวน
โอกะยูโร
ตีแวนนี่กูจะแพ้อีกแล้วใช่ไหม
เอาล่ะ ตาตัว ไฟนอลเทิร์นจัว ไลท์ เพอร์โซนาไรท์แบงค์ไมล์ พอเบนวอตเทคเบนวอตเบนวอตบวกห้าพัน
เจ็ดเคนี่ขนาดกูเริ่มก่อนนะเนี่ย เอาหน้ากูแพ้เพราะ Deck กูมันเก่า
พอ
กูแพ้เพราะ Deck เก่า
ตอนนี้มีทั้งหมดแปดใบ บวกสองหมื่น
ฮะ
แบทเทิล ทีมบูทอ่าคอลัสซัสตีเทคคอลัสซัสบวกหมื่น
intercept
แล้วเดอะแบท สองหมื่นสาม บวกห้าพันเป็นสามหมื่น สามสามเป็นเจ็ด โอเค สามแปด อะไร unit end of the battle if you อ่าบอกหมด if you do end of the battle put it into your soul เข้าโซไป
แล้วก็บาย
ก็เทคไอตัวด้านหลัง คนยูนิตบูทจัดเข้าโซแจกสองพัน
อือฮึ
ก็เทคของไอ ซัดเป็น โซไวอาริตี้ ที่ให้เก็บเทคไว้กับแบงค์ไมล์แกดิเนีย ใบนี้ในสภาพความได้จั่วหนึ่ง ในนี้ต้องเห็นโซชาร์จซึ่งไม่ได้โซชาร์จเลยก็ไม่ได้อะไรเพิ่ม มาเดวอตบูทแบงค์ไมล์ตีสกิลของแบงค์ไมล์ตีใบ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดสิบสองใบบวกทั้งหมดสามหมื่น skill ของเวลโรกเห็นเมื่อตะกี้อีกสี่ใบบวกอีกหมื่นหกหมื่นแปดหลังจากนั้นแล้วก็ดีวาย skill ทำงาน บวกหนึ่งคีขอ rear เพิ่มอีกตัวอ่ะขอ rear อีกหนึ่งตัวบวกหนึ่งคีเสร็จปั๊บ หนึ่ง พี จี ห้าม ใบเทคทั้งหมด หกหมื่นแปดสองคี
อ่าไม่กัน
ไง
ไอ้ตูดหมึกเอ้ย
หกหมื่นแปดสองคี
ผมก็ไม่กันไง
เอ้ยบนมือไม่มีอะไรเพิ่มจริงดิ
ไม่มีแล้วไอ้สัตว์
บนมือไม่มีอะไรเพิ่มจริงดิพี่ไอ้เวทหกหมื่นสามแล้วนะ เนี่ยหกหมื่นสามแล้วนะอ่ะหกหมื่นแปด อ่ะใจเดียว คิดกันนิเกอร์ส่งผลทั้งหมดให้กับ blangdmire ในการเช็คคิดกันเกอร์ส่งผลทั้งหมดให้กับ blangdmire
<laughs>
ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่สุญญะ ในเมื่อแกเล่นยื้อได้ตูก็ลื้อได้เหมือนกันแล้ววะ
อ่าไม่ได้ยื้อนะกะเร่งปิดเกมเลยแต่มือเหี้ยเกิน
เอาสิฟ้า ตูตูรอแค่ persona อะไรขึ้นมือกูเท่านั้นแหละกูถึงจะปิดเกม เอาไปเลย